สวัสดีค่ะ มาเจอกับพึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้พึ่งจะพาไปกินหมูกระทะกัน วันนี้หิมะฝนตกมา พึ่งก็เลยเอาภาพคลิปวิดีโอมาฝากนะคะ พอดีไม่ได้ตั้งใจว่าจะอัดวิดีโอ แต่ก็คิดว่า เอ๊ะ เพื่อนๆที่เมืองไทยอาจจะคิดถึงพวกเรานะคะ ก็เลยอยากจะเอาคลิปมาฝาก ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้หิมะตกหนัก แล้วก็จะพาไปกินหมูกระทะ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าในเยอรมนีเนี่ย ถ้าเราอยากจะกินหมูกระทะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องไปหาเพื่อน ชวนเพื่อนกินหมูกระทะเท่านั้นนะคะ ในร้านอาหารพึ่งก็แถวบ้านพึ่งไม่มีเลย ไม่มีร้านหมูกระทะให้เข้าเลย มีแต่ร้านอาหารฝรั่งอะ ก็ไม่อยากกินเนาะ อยากกินหมูกระทะก็ต้องนัดเจอกันแล้วก็กินหมูกระทะนะคะ วันนี้จะไปกินบ้านพี่เหมียวจ้า และธรรมเนียมในเยอรมนีนะคะ เวลาที่เราจะเจอเพื่อนหรือว่านัดพบปะสังสรรค์เนี่ย ก็จะมีธรรมเนียมว่าจะต้องมีของติดมือไปด้วย บางคนอาจจะพกดอกไม้ไปด้วย บางคนอาจจะพกต้นไม้ของขวัญหรือพกช็อกโกแลตเดี๋ยวนะคะ ช็อกโกแลตไปด้วย สำหรับพึ่งที่ชอบพกก็คือเครื่องดื่ม นะคะ เครื่องดื่มขนมนมเนยได้หมดเลย พึ่งชอบพกเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าในเยอรมันเนี่ยทุกคนจะดื่มเครื่องดื่มที่แตกต่างกันไปใช่ไหม ใครดื่มเบียร์ก็เอาเบียร์ไป ใครดื่มเหล้าก็เอาเหล้าไป ใครดื่มน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ก็เอา สิ่งที่ตัวเองดื่มไปนะคะ มันก็จะเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมานะ เพราะว่า หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ช่อดอกไม้กันแล้วนะคะ หลังๆคือใครอยากดื่มอะไร ใครอยากกินอะไรเป็นพิเศษก็เอาไปเอง แล้วเราก็ไปนั่งกินรวมกันนั่นเอง วันนี้จะพามากินหมูกระทะอย่างที่เพิ่งบอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปกินของกินกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาของกินไป อุ๊ปส์ เอาโคลาไปด้วย หิมะ อืม สวยไหม ฮัลโหล
เพิ่งมากับใครลูก
ฮะ
พี่เพิ่งมากับใคร
อะไรเหรอ
โอเค พี่จะได้พี่ไม่พี่เอาเก้าอี้ออกตัวยังไง
อาโซ
จะได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ย่า สามคนมั่วกันอยู่สามคนนี่แหละจังหน่อยนะ
ใช่
ไม่ต้องสนใจใคร
ฮัลโหลของกิน <laughs>